สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว
ป้องไปอีกแล
<laughs> บ่าวสงก้รานต์ครับพี่น้องครับ
ว
พอดีมีพี่น้องทางบ้านถามผมมาว่าบ่าวสงกรานต์เฮ็ดงานอยู่ทางใดแถวใดภาคใดว่าซั่นว่า ไปเบิ่ง นี่พาไปเบิ่ง อยู่แถวใดภาคใดเตี้ย
ไปของบ้านสงกรานต์เนาะ
นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่เนี่ย เป็นหมู่บ้านที่ผมอยู่แล้วเนี่ย ฟังข้างเนี่ย นี่มื้อนี้เฮ็ดงานใกล้บ้านครับ อยู่ทางภาคเหนือของอิสราเอลติดเลบานอนเด้อ ขั้นข้างหลังฟังพุ่นขึ้นไปนั่นก็สิเป็นภูเขาหิมะ ละลายเบิดแล้วล่ะ เฮ็ดงานใกล้บ้านครับมื้อนี้แล้วก็ โซนฝั่งทางนี้ครับ เบิ่งโซนฝั่งทางนี้บัดนี้ เนี่ย ติดเลบานอน
ทางก็ได้ถามบ่าวสงกรานต์เด้ลูกแพ้
ฟังนี่ ติดเลบานอน ติดกำแพงนี่เลยสวนไปนี่ข้างหน้านี่ ไปนิ้วมือผมนี่เป็นกำแพงประเทศเลบานอนแล้วนี่
ได้แบตบ่
ติดคักๆนี่แหละถนนเส้นเดียว ถนนเส้นเดียวมันจะมีถนนอีกเส้นหนึ่งผ่านหน้าประตูนี่มึงนี่ นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะเลยไปสวนเดียวนี่ก็ฮอดอันประเทศเลบานอนแล้วนี่ นี่ล่ะ อยู่ภาคเหนืออยู่ติดเลบานอนครับ ไปบัดนี้หาครูเฮา นี่จังซี่ล่ะพี่น้อง เหตุงานมื้อนี้เป็นอีกหนึ่งภารกิจ ที่ทำงานอยู่สวนผลไม้ต้องมีต้องพ้อต้องเจอแบบนี้ สักเที่ยละจักครั้งละในรอบ1 ปี 1 ปีมีเที่ย เปิดแสง อาจจะบ่หลายสวนอันนี้มันก็แล้วแต่พันธุ์พร้อมละ พันธุ์ใดที่กิ่งหลายงาหลายเราก็ต้องได้ไปเปิดแสงซอยมันครับถ้าบ่เปิดเป็นหยังติถ้าบ่เปิด หมากมันก็สิบ่สุกนะ มันสุกบ่ทันมันก็สิเน่าถิ่มเละถิ่มหมากมันบ่เหลียงเอาง่ายๆหมากมันบ่เหลียงมันบ่งาม มันต้องถูกแดดมันจังสิเหลียงประมาณนี้นะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งข้างใน ไปครับไปเบิ่งข้างในพุ่นน่ะโอ้ยเฒ่าแก่ข่อย สุดยอด จังซี่เราก็ปลูกนี่แหมโอ้ยมันบ่ฮู้บ่ว่าย่างยากไปยากมายากนี่พ่อใหญ่
เราบ่ได้มาย่างนำกัน
เอาบ่ได้มาย่างนำแม่นบ่
แม่นครับผม
นี่แหมจังซี่แหมอ๋อ โอ้ยก็ยอมละ ปลูกใส่หินใส่หยังจังซี่ ก็ยอมละ นี่ครับคันประมาณนี้เนาะ <coughs> เบิ่งนี่มันสิหกๆจังซี่เอาเนี่ย มันสิหกๆจังซี่นี่พุ่นบูบ่แตก เฮาก็ได้เปิดออก คันหมากมันอยู่ในหลายนี่เดี๋ยวผมหาให้เบิ่งคันหมากมันอยู่ในหลายมันสิเป็นหยัง มันสิเป็นนี่คันสมมุติว่าจั่งซี้นี่ แหวกหญ้าหารูถ้ำ เนี่ยคันสมมุติจั่งซี้เห็นบ่หมากมันอยู่ข้างในครับเนี่ย หมากมันอยู่ข้างในจั่งซี้บัดทีนี้มันสิเป็นศูนย์รวมของแมงของหนอนถ้ามันบ่ถูกแดดนี่หนอนก็สิมาเจาะมัน จากว่ามันสิสุกพร้อมหมู่จั่งซี้มันบ่ถูกแดดมันก็บ่สุก พวกแมงพวกหนอนก็เข้าไปเจาะหมากเฮ็ดให้หมากเสียประมาณนี้นะเขาเลยเปิดแสงออก ให้มันสุกให้มันเหลืองพร้อมหมู่หั่นล่ะไปเอาง่ายๆนำถิ่มเลยครับมันหกอ่ะ ให้แสงส่องฮอดมันให้แสงส่องถึงมันเนาะ นำออกบ่ต้องไปเสียดาย
เดี๋ยวเราพอเขาหรอก
มันก็โป่งออกไหม แน่นอนเสีย
ครับผม ต้นนะครับ
อย่าไปเสียดาย เอามาให้ตัดถิ่มเฮานำนี่ประมาณนี้ละมื้อนี้เฮ็ดงานโกยเก๊ก ประมาณนี้แหละครับ เฮ็ดงานมื้อนี้ มีเมียแน่ฮ้อนๆแน่ก็เข้าห่มเข้าเงาตัว สุกใต้ห่มไม้ตัว เอานำทีมซับถิ่มบ่ครับ มันบ่ถูกแดดมันบ่ถูกแดดเฮามาเปิดออกนี่ หาจั่งซี้ ตัดออก เปิดแดด เปิดแสง ประมาณนี้ นี่ละ มันถูกแดดแล้วนั่นน่ะเห็นบ่ เดี๋ยวมันก็สุกไปเองของมันครับก็สิประมาณนี้ละงานมื้อนี้เนาะ เอาละครับผมก็สิประมาณนี้ละจังใดก็จังพบจังพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสิได้ไปเฮ็ดอิหยัง จังเบิ่งติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ
บอกว่าสวัสดี
มันเป็นหยังก็จะ
นี่สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ขอเข้ามาสวัสดีครับ
<laughs> ได้ใจสอ